ฮัลโหล กลับมาพบกับช่วง Get to Know อยากรู้จริงป่ะ วันนี้ได้ตัวพ่อสายเกรียน ยังหนุ่มบอย ปกรณ์ มาป่วน อุ้ย มาส่งคำถามถึงน้องชายสุดซี้ แห่งแก๊งตั๊กแลฟยังหนุ่มหมากปริญนั่นเองค่ะ
อยากจะถามนะฮะไปที่คุณหมากปริญกับคุณคิมเบอรี่นะครับว่า คำถามผมสั้นๆง่ายๆ คุณจะรักกันไปอีกนานแค่ไหนครับ ตอบมาด้วยครับผม
แหม ที่ถามนี่คืออะไรคะหนุ่มบอย เห็นคนมีความรักแล้วอิจฉาว่างั้นเถอะ งานนี้ทางเราจัดให้ ตามไปหาคำตอบมาให้เลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าได้ยินคำตอบแล้ว หนุ่มบอยประเกียนจะแอบมองบนอัปเปล่านะ
ถามว่าจะรักกันอีกนานไหมยุ่งอะไรพี่ก็เออ รักกันก็ดีแล้วไงดีกว่าดีกว่าไม่รักกันนะเนาะเออครับผมก็สังคมนี้ต้องอยู่ด้วยความรักครับผมความรักขับเคลื่อนทุกอย่างครับผมพี่ต้องมีนะครับโสดมานานแล้วนะมันก็ คงไม่เข้าใจอะนะครับผม